กับสวัสดี วันนี้ก็ มาพบกับเกมคุโรโกะเหมือนเคยที่ติดตามเกมหลักๆนี่คือคุโรโกะมั้ง <laughs> แต่จริง เพจนี้ก็ แบบ <coughs> YouTube มัน อยากเกมหลักๆก็คือไอ้นี่แหละ RV <laughs> แต่ตอนนี้เป็นคุโรโกะละ แต่ก็ไม่ค่อยลงเท่าไหร่ ค่อยอยากจะเข้าไง มันเกลือเกินไป <laughs> โอ้เดี๋ยวมีกิจกรรมมาเยอะนะผมก็ไม่ได้เข้ามา2 วันแล้วนะเดี๋ยวอาจจะ พลาดไป2 วันเลยโอ้โห เรียบร้อยเลยรีไอดีมันรี4 ทุ่มไหม แต่ผมก็โอ้โหก็จะเข้าได้ก็เกิน4 ทุ่มละมันรีวันหนึ่งก็ มันรี4 ทุ่มอะ <coughs> เสียดายผมก็โอ้โหโคตรเสียดายเลย2 วันไม่ได้เข้า ก็โอ้ชัด ก็ ไม่มีอะไรนะ มีก็คงเป็นนี่ นี่ เข้ามา เข้ามา ใหม่ๆครับมาเขาเข้ามานี่ก็เข้ามา โอ้สามตัวเข้ามาเลยรุ่นปฏิหารต้องดูผมว่า เนี่ยจะเป็นรุ่นปฏิหารที่เข้ามา ผมไม่แน่ใจนะผมว่าต้องรุ่นปฏิหารต้องเข้ามาแน่นอน ถ้าเป็นธรรมดาตัวไม่ใช่รุ่นปฏิหารน่าจะเข้ามาเป็นอีกแบบเหมือนร้านค้าเนี่ยนะร้านค้าเนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยนะนี่ก็เข้ามาแล้วนะ เอามาเฉย นะ นี่ก็เข้ามาเนี่ยจะเป็นร้านค้าเราจะซื้อเพชรได้เนี่ย แต่เก็บว่าคงนานแต่ถามว่าได้ไหมผมว่าโม่ ไม่นานหรอกแป๊บเดียว แป๊บเดียวไม่ได้ โอ้เดี๋ยวก็ได้มันมาเดี๋ยวมันก็ได้ มีกิจกรรมเล่นเล่นมั้งอ่ะเดี๋ยวไปลองลงแรงเหมือนเดิมเนี่ย มาไม่ค่อยมีอะไร คือผมไม่ค่อยเข้าหลายวันนี่ไม่รู้ กิจกรรมเลยหาย <laughs> ลองเปิดแล้วล่ะ ครับ ได้แต่มาก็ไม่รู้ผมว่าถ้าสอนดาวน์โหลดก็ไม่ได้สอน จริงมันดาวน์โหลดแค่นี้ง่ายเลยผมก็แค่ผมทิ้งลิงก์ไว้ทุกคลิปเลย ทุกเกมที่ลงอ่ะ <coughs> มันมีลิงก์อยู่ก็เหมือนเข้าไปปุ๊บแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้นะสมัคร ID จริงนี่ผมไม่รู้ว่าสมัคร ID ป่ะคุณทุกคนผมจำไม่ได้นะ เข้ามาเล่นเลย น่าจะยังไม่สมัครมั้ง ลองดูก่อน ครับ นี่ปรับเฟรม โอ้ปรับแค่นี้ก็แหลกละ เนี่ยปรับ frame rate ใครมาปรับได้นะถ้าแบบถึงอะถึงว่าถึงเลยอะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เฮ้ยโอ้ นี่คืออะไร ตอบผิดนะ อ่านเลย โอ้ เอาได้แล้ว <laughs> ได้เฉย แต่เวลสองแล้วอะไปเล่นเนี่ย มันสุ่มเท่าไหร่นะ ขาดอีก โอ้ดูดิผมสุ่มมาตั้ง10111เลขสวยตองอะ ตองหนึ่งเลย <laughs> นี่ <coughs> นะมาต่อคลิปก่อนดีกว่า ไม่ค่อยว่างเล่นเลยคลิปก่อนเล่นนี่มาเล่นในเรื่องต่อ สักแป๊บหนึ่งดีกว่า ไม่รู้ว่าแบบ จะไปไหนเรามาเล่นในเรื่องต่อแค่นั้น ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนี่ย เรามาเล่นสักแป๊บ มา ให้ทำอะไรนะ <coughs> อุ้ยมา อุ้ยของมิ อุ้ยเอาลงว่ะ <coughs> แต่เขาให้ทำอะไรอ่ะ ผมก็ลืมดูเลย อ๋อแย่ง <coughs> ยังไม่แย่งเขาเลยนะ อืม <coughs> ส่งมาส่งมา ปึ๊บ อ่ะ กด โอ้โหลงไปแล้ว พูดลงไปแล้ว โอ้ย ยังแย่งไม่ได้เลยภารกิจผ่านแล้วนะ <coughs> โอเค โอเค ผ่านแล้วภารกิจ แป๊บเดียว เสียดายเปิดโซนนี่น่าได้นะ <laughs> โอ้ นี่ <coughs> เอามินิเอามินิ ชอบจัดเอามินิเนี่ย โกงจัดโอ้โห อันไหนเนื้อเรื่องนะ โกงสุดจะคงเป็นพิเศษแต่มันก็รับภาระร่างกายไม่ไหวแล้ว ดูก่อนแล้วค่อยทำอะไร อืม ไม่รู้อะ มา เพื่อนถูกมั้ง อ๋อนี่ไงอุ้ยท่าเมื่อกี้ได้นะ โกงจัด ไงเราก็ต้องไล่ไปตามระดับ rebound rebound อะไรนะ rebound ไม่ได้ <laughs> แต่จะเชื่อเลย เลยรอบนึง เสร็จแล้ว แต่หนุกนะใครใครแต่แบบมันหัวก็หนุกดีนะ ผมมีหนังสืออยู่อะ หนังสือ30เล่มอะ จุกเลย30เล่มจุกเลย ก็จะขายอยู่นะแต่ไม่รู้คนซื้อมันไม่ค่อยซื้อหนังสือแล้วนะจะได้ ผมไม่อยากขายแล้ว <laughs> แบบต้องใช้เงินนะต้องเลยต้องขายว่าจะโพสในกลุ่ม แถมฟรีนี่ด้วยนะ <coughs> 3แต้มไป ป่ะ โดน เอ้า มันยังไงกันแน่ <coughs> ได้แล้ว โอ้โห3แต้มแม่นจัด จะแม่นไม่รู้จะแม่นยังไงแล้วนะ โดดสูงจัด โอ้โห ลงเป็นลงลงเป็นลงอ่ะ นี่ก็แม่นพอกัน ผ่านละ เสร็จแล้ว เฮ้ยไปจริงๆ โอ้ย โอ้ยได้เยอะเลยนะ มาสุ่มดีกว่า เพิ่มมาสุ่ม มา ต้องออกเลยต้องออก โอ้ย โทษทีครับเสียง ไม่ไหวจริงๆ ดื่มน้ำหน่อยคอแห้ง มา เรามาสุ่ม ปาบ อะไร ได้อะไรมาก็ไม่รู้ ได้เพชรแล้วล่ะ สุดจัด อ่ะ เป็นไงบ้าง ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วย วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ มีอะไรเดี๋ยวผมก็มาอัปเดตตลอดแหละ บ๊ายบาย